แม่ป้าพาทำพากินสวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาเฮ็ดกระท้อนแช่อิ่มเนาะค่ะ ช่วงนี้กระท้อนหลายๆค่ะ เอาเกลือใส่น้ำแล้วก็คนให้เกลือละลายค่ะ ต่อไปก็ปอกเปลือกกระท้อนค่ะ เอาลงไปแช่ในน้ำเกลือเด้อค่ะ ผิวของกระท้อนก็จะได้มีสีสวยค่ะ สีบ่คล้ำเด้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมน้ำสะอาดเด้อค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายค่ะ ต่อไปก็มาหั่นกระท้อนเด้อค่ะ หั่นให้ถึงแกนเลยค่ะ เว้นช่องว่างไว้นิดนึงค่ะ เฮ็ดให้ทั่วลูก หลังจากนั้นก็เอามาแช่ไว้ในน้ำเกลือค่ะ พอสับกระท้อนเรียบร้อยแล้วก็เอามาแช่ไว้ในน้ำเกลือเด้อค่ะ แช่ไว้1คืนค่ะ 1 คืนผ่านไปแล้วเด้อค่ะ หลังจากนั้นก็มาเตรียมน้ำเปล่าผสมกันกับน้ำตาลประมาณครึ่งกิโลเด้อค่ะ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เอาไปต้มให้น้ำตาลละลายค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็มาเตรียมกระท้อนเอาใส่กระปุกไว้เลยเด้อค่ะ บีบกระท้อนเพื่อที่จะให้น้ำเกลือมันออกนำเด้อค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไปใส่ไว้ในกระปุกค่ะ ต่อไปก็เอาน้ำเชื่อมที่เย็นแล้วมาเทใส่ในกระท้อนเลยเด้อค่ะ หลังจากนั้นก็แช่ไว้ประมาณ 2 คืนหรือว่า 1 คืนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความมักค่ะ เอาไว้หลายมื้อก็หวานแซ่บค่ะ แต่ถ้าเอาไว้คืนหนึ่งก็ออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ แซ่บพอดีค่ะ
วิธีการทำกระท้อนแช่อิ่มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ